เดิมเนี่ยผมทำเป็นขายรถมือสอง ตอนนั้นโควิดครับเนี่ยมันก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ลูกก็เลยหันมาเห็นว่าคุณแม่เขาทำอาหารอร่อย ก็จะมีเป็นคำอธิบายของแต่ละเมนูนะครับ สมมติแกงส้มเนี่ยไหลบัวก็จะสามารถทานแล้วหลอดเลือดขยายตัวเลือดสามารถหมุนเวียนได้ดีขึ้น ก็เขียนเป็นสรรพคุณของอาหารแต่ละตัวเข้าไป
ใหม่ Line Official GrabMerchantTH ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารและกิจกรรมแจกรางวัลสุดพิเศษก็แอดไลน์และผูกบัญชีเลย น้องเกียวมาแล้วจ้า นี่กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ น้องเกียวจะพาทุกคนไปส่องหลังบ้านร้านเด็ด Grab ครับผม รับรองนะคะว่าน้องเกียวจะพาไปส่องหลังบ้านร้านเด็ด Grab แบบนี้เนี่ยจะต้องได้เทคนิคดีๆ มาฝากพี่ๆ partner ทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ น้องเกียวฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง YouTube GrabMerchantTH ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องเกียวแล้วก็ได้เทคนิคดีๆ กลับไปด้วยค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ น้องเกียวจะพาไปส่องหลังบ้านที่ร้านครัวแม่หนูเองค่ะโอ้โหร้านนี้นะคะบอกเลยว่ายอดขายเนี่ยสุดปังมากๆบนแอปพลิเคชัน Grab ค่ะ เอาล่ะจะปังแค่ไหนตามน้องเกียวเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะน้องเกียวนั่งอยู่กับคุณม่อนค่ะ
สวัสดีครับม่อนครับ เจ้าของร้านครัวแม่หนูเองครับ
น้องเกียวขอเริ่มก่อนว่า ร้านครัวแม่หนูเองเนี่ยเริ่มมาจากไหนคะ
ตอนนั้นโควิดครับ เดิมเนี่ยผมทำเป็นขายรถมือสอง พอขายรถมือสองเนี่ยมันก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่ได้มาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่เกิด income เราก็เลยหันมามองว่าเอ๊ะอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัว แล้วสามารถทำเงินได้อย่างน้อยนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ก็เลยหันมาเห็นว่าคุณแม่เขาทำอาหารอร่อย แม่เขาก็หาวิธีมาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เด็กที่มันทำกับข้าวไม่ได้เนี่ยทำได้ พอผมทำได้ปุ๊บผมก็เลยคิดว่าเออผมก็สอนเด็กๆคนอื่นทำได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นเขาก็ทำกันง่ายหมด เพราะว่าจุดเริ่มต้นมันง่ายไปแล้ว
พอแม่แบบว่าบอกทริคแล้วเราทำเองได้ด้วยเลยทำขายเลย
คือเขาทำแต่ละอย่างไว้แบบสำเร็จรูปหมดแล้ว เรามีหน้าที่แค่ปรุงสุกอย่างเดียวแล้วก็ส่งมอบ
แล้วก็เกิดเป็นธุรกิจนี้ขึ้นมา
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วอย่างนี้พี่ม่อนขายอาหารยังไงอะคะเพราะเห็นว่าเริ่มจากช่วงโควิดด้วย
ก็เริ่มจากแพลตฟอร์ม Delivery ก่อนครับ
อ๋อ
เริ่มจาก Grab ก่อนเพราะว่าค่อนข้างที่จะสมัครง่าย แล้วก็พอขายที่บ้านเนี่ยก็จะมีไรเดอร์มารับถึงหน้าบ้านเลย มันก็สะดวกกับเรา เพราะเราก็จะไปส่งของเองทำเองด้วยมันก็มันก็ไม่ไหว
อ๋อ นั่นแปลว่าพี่ม่อนคือทำ Delivery จากทาง Grab ก่อนแล้วถึงมีหน้าร้าน
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
แล้วมันโตมาขนาดนี้จนมีหน้าร้านได้ยังไงคะ
ก็สินค้ามันอร่อย พอมันอร่อยปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการสั่งซื้อประจำลูกค้าที่เขาเคยทานก็กลับมาสั่งซื้อเรื่อย
กลุ่มลูกค้าของพี่ม่อนนะคะเป็นใครคะ
ๆ จะเป็นกลุ่มอายุประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ กว่า เพราะว่าอาหารเราเป็นอาหารไทย ส่วนใหญ่คนมีอายุชอบทาน พวกแกงส้มปลาสลิด
เป็นกับข้าวที่เหมือนทานในครอบครัวมากกว่าถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นจะไปทานถูกไหมแล้วอย่างนี้ค่ะเห็นว่าร้านนี้เนี่ยมีหลายสาขาด้วยใช่ไหมคะพี่ม่อน
ใช่ ใช่ครับ
มีกี่สาขาคะตอนนี้
ตอนนี้มี หก สาขาครับ
หกสาขาเลยเหรอคะมีที่ไหนบ้างคะ
มีบางนา อโศก สาทร พุดดี้บางนา ปากน้ำ แล้วก็ลาดพร้าวครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะขยายสาขาเยอะอะคะ
เพราะว่าต้องการให้ราคาต้นทุนของวัตถุดิบมันถูกลง ยิ่งเราซื้อเยอะขึ้น
อ๋อ
เราก็จะสามารถต่อรองกับเขาได้มากขึ้น
อ๋อ
ด้วยจำนวนที่เราสั่งครับ
พอมีสาขาทั้งหกสาขาแบบนี้พี่ม่อนเป็นคนดูแลเองเลยไหมคะ
ดูแลเองทั้งหมดทุกหกสาขาเลยครับ
โอ้และแบบนี้ทั้งหน้าร้านก็คือดูแลเอง
ก็คือน้องๆเขาจะดูแล เราก็จะจัดการเรื่องแอป Delivery เวลามี
อ๋อ
สินค้าใหม่ทำโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เราก็จะจัดการหลังบ้าน แล้วก็บอกหน้าบ้านเขาว่ามีอะไรบ้าง
แล้วพี่ม่อนเนี่ยมีการควบคุมทั้งคุณภาพของอาหารและคุณภาพของร้านทั้งหกสาขายังไงบ้าง
จะมีครัวกลางก็คือทุกอย่างจะทำจากบ้านแล้วก็จัดส่งให้แต่ละสาขา
ค่ะ อืม
น้องแต่ละสาขาเนี่ยจะปรุงสุกผสมใส่กล่องแล้วก็ส่งมอบเท่านั้นเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นทั้งหกสาขามันก็จะรสชาติเหมือนกันโอ้ Amazing มากแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าบนแอป Grab เนี่ยเขาจะมีการอธิบายด้วยมีการบรรยายว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในเมนูนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
ก็จะมีเป็นคำอธิบายของแต่ละเมนูนะครับ ว่าอย่างสมมติแกงส้มเนี่ยไหลบัวจะมีสรรพคุณอะไร ก็จะสามารถทานแล้วหลอดเลือดขยายตัวเลือดสามารถหมุนเวียนได้ดีขึ้น ตัวน้ำแกงส้มมีตัวกระชาย สามารถป้องกันไข้หวัด ก็เขียนเป็นสรรพคุณของอาหารแต่ละตัวเข้าไป
เหมือนใส่ความเป็นสุขภาพดีไปด้วย
ใช่ เพราะว่าทำให้ลูกๆกิน
อ๋อ
มันเป็นกับข้าวที่ทานกันในบ้านอยู่แล้ว
พี่ม่อนว่ามันช่วยที่ทำให้เราขายดีขึ้นไหม
มีส่วนครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าเห็นแต่ภาพ แต่ว่าจินตนาการไม่ออกว่ารสชาติเป็นยังไงใช้วัตถุดิบแบบไหน
อืม
พอได้อ่านปุ๊บเหมือนกับเห็นภาพ
อืม เหมือนเราทานแล้วโอ้โหสุขภาพดีแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะคะพี่ม่อนมีวิธีการขายยังไงหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่ทำให้ร้านเนี่ยขายดีหรือว่าเป็นที่รู้จักอะค่ะ
ใช้การโฆษณาครับ ยิงแอดใน Grab เพิ่มการมองเห็นให้เกิดการสั่งซื้อ ครับถ้าเราไม่ยิงปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็โอกาสที่เขาจะเห็นเรามันก็น้อย แล้วโอกาสที่เขาจะสั่งซื้อเรามันก็น้อยตามด้วย
งั้นเอางี้ค่ะ อย่างสุดท้ายเลยค่ะพี่ม่อนฝากร้านหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ร้านครัวแม่หนูเองนะครับมี หก สาขา คุณลูกค้าสามารถสั่งผ่าน Grab Delivery ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยังไงวันนี้ค่ะน้องเกียวขอขอบคุณพี่ม่อนมากๆเลัยค่ะ
ขอบคุณมากคร บขอบคุณครับ
เพื่อนๆคะถ้าอยากให้น้องเกียวนะคะ ไปส่องหลังบ้านร้านเด็ด Grab ร้านไหนหรือว่าร้านของพี่ๆหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะคะ ส่วนในครั้งหน้าเนี่ยน้องเกียวจะพาไปไหนเนี่ยต้องติดตามค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ให้กับช่อง YouTube GrabMerchantTH ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเทคนิคดีๆจากน้องเกียวค่ะ ในวันนี้นะคะ น้องเกียวแล้วก็พี่ม่อนต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ